วันนี้หน่วยเคลื่อนที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็มา ดูพื้นที่ของตำบลควนหนองคว้านะครับจุดแรกก็วันนี้มาที่โซนท้องนาโพซึ่งก็มาให้บริการกับชาวบ้านโซน หมู่ที่สองตำบลควนหนองคว้าหนองนาโพนะครับก็มีชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับก็มาให้บริการก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลนะครับที่เห็นความสำคัญแล้วก็ให้แรงจากคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขพยาบาลและหลายฐานที่มาให้บริการชาวบ้านก็ ตัดขาดจากโลกพื้นที่ภายนอกก็อยู่ประมาณสองสามวันแล้วนะครับก็มีมีมีค่ายมีอะไรมั่งแล้วก็เรื่องปัญหาน้ำกัดเท้าก็กำลังจะเริ่มเริ่มที่จะต้องให้บริการเพิ่มเติมก็ขอบคุณทางทางรพสตบ้านสมควรด้วยที่ประสานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยนี้ตอนนี้ก็คือพ่วมเลยแล้วก็ กันว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ พร้อมด้วยคณะหมอพ่อ มาดูแลกายกายจิตซึ่งบ้านตอนนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากกับ ทางพ่อก็มาดูแลซึ่งบ้าน ซึ่งครัวเรือนที่ว่าประสบภัย น้ำท่วม